สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของมือที่สาม เมื่อมือที่สามส่องโซเชียลของคุณนะคะ เมื่อมือที่สามส่องโซเชียลของคุณเมื่อเขารู้จักกับโซเชียลของคุณแล้ว เขาส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไร เขาคิดอะไรนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ เพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดทำงาน มือที่สามก็น่าที่จะมีเวลามาส่องคุณได้ ตรวจสอบพลังงานลัคนาราศีรักสามเศร้า เราหลายๆคนนะคะ มาราศีเมษราศีพิจิก ยูเรนัสธาตุลมมิถุนถึงกุม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกำกร พลูโตธาตุลมมิถุนถึงกุม ไพรสราศีมีนธาตุน้ำ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคน มี สิบสอง สิบเจ็ด สาม ยี่สิบ สิบ ยี่สิบหก สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสอง นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าทำไมทำให้นะมือที่สามมาส่องโซเชียลของคุณนะ เกิดอะไรขึ้นเขามีความคิดอะไรทำไมถึงอยากจะมาส่องโซเชียลของคุณนะคะ ขอตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึกของมือที่สามหน่อยว่าทำไมถึงอยากจะมาส่องโซเชียลของคุณเกิดอะไรขึ้นโอ้ Nine of Cups พลังงานของมือที่สามนะคะ มือที่สามนี่ Nine of Swords ด้วย มือที่สามไปจับผิดจับไตนะคะ ว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย เออ มีลักษณะของการที่แบบ friendly สนุกสนานนะคะ อัธยาศัยดี เจ้าชู้นะ คุยเก่งนะ มีพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นในเรื่องของการเอื้อนเอ่ยถึงความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ความสัมพันธ์เก่ากับคุณนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมสามดาบ แล้วก็พูดถึงคุณว่า เออ เขาอะอยากรู้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เขาไปพูดกับมือที่สาม แล้วเขาก็พยายามที่อยากจะส่องโซเชียลของคุณ นะพยายามที่จะดูชีวิตของคุณผ่านโซเชียลนะคะไปพูดกับมือที่สาม แล้วนะมือที่สามก็มีความเอะใจนะคะว่า คิดถึงกันเหรอคิดถึงคิดถึงมันเหรออะไรเงี้ยนะคะพูดกับ คนรักเก่าของคุณว่า คนรักเก่าของคุณเนี่ยคิดถึงคุณเหรอที่ไปส่องเนี่ยนะคะก็มีปากมีเสียงกันเลยสามดาบทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่เลยกับเรื่องราวของคุณ แล้วมือที่สามก็บอกว่า เออเลิกกันมาตั้งนานแล้วจบกันมาตั้งนานแล้วยังไม่ลืมมันอีกเหรออารมณ์นี้เลยมือที่สามพูดยังอยากจะกลับไปติดต่อหามันอีกเหรออารมณ์นี้เลยนะคะก็เลยทำให้มือที่สามนะคะทะเลาะแล้วก็มีปากมีเสียงกับคนรักเก่าของคุณเกิดความหึงหวงโกรธนะคะแล้วก็หมั่นไส้ด้วยที่เห็นคนรักเก่าของคุณพยายามที่อยากจะ กลับมาหรือว่าพูดถึงคุณนะคะประมาณที่แบบเหมือนพูดอะ แล้วก็ มือที่สามมีความรู้สึกว่าเออทำไมอยู่ดีๆคนรักเก่าของคุณเนี่ยถึงพูดถึงคุณขึ้นมาทำไมยังไม่ลืมอีกเออจบกันไปเลิกกันไปตั้งนานแล้วมาอยู่กับฉันตั้งนานแล้ว ทำไมยังคิดถึงคุณอีกประมาณนี้นะคะมือที่สามก็เกิดอารมณ์หึงหวงนะคะเลือด ตาเออเลือดขึ้นตาเลยนะตาแดงลุกเผาๆนะคะแล้วก็คิดอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยนะคะ กลับมาหาคุณนั่นเองนะคะก็เหมือนกับว่าเอออยากจะรู้ว่าทำไมอยู่ดีๆคนรักเก่าของคุณถึงพูดถึงคุณขึ้นมานะคะกลับมาส่องกันหรือไงหรือว่ากลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกันเหรอไหนฉันไปส่องดูหน่อยซิว่าเออคนรักเก่าของ สามีฉันเนี่ยเป็นยังไงอารมณ์นี้เลยมือที่สามขีดนะคะก็เลยเป็นเหตุปัจจัยให้เขา กลับมาส่องโซเชียลของคุณนั้นมาดูกันว่าเมื่อมือที่สามส่องโซเชียลของคุณแล้วนะเกิดอะไรขึ้น มือที่สามเห็นอะไร มือที่สามเห็นอะไรนะคะเมื่อเขา ส่องโซเชียลของคุณนะคะมาดูซิ เป็นแรนดอมนะจ๊ะทุกคน เมื่อมือที่สามส่องโซเชียลของคุณเห็น คุณนะคะอาจจะเป็นโปรไฟล์ของคุณเนาะยังดูเด็กอยู่นะคะสนุกสนานร่าเริงสดใส มีความสุขมีความสำเร็จในอาชีพการงานเพื่อนฝูงนะคะชื่นชมในผลงานนะคะดูแบบมีชีวิตชีวาดูแบบมีความมั่นคงดูอยู่กับครอบครัวดูอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขอะนะคะสิ่งที่มือที่สามเห็นมือที่สามก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อ นะคะเพราะว่าโปรไฟล์ของคุณยังเด็กอยู่ยังสดใสอยู่นะคะยังมีชีวิตชีวานะคะแล้วก็มีความสำเร็จในอาชีพการงานอีก นะคะดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่รักตัวเองมากๆเป็นคนที่มีเรื่องของการที่ ทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุข จนมือที่สามนะคะ คิดแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเขาเองว่า โอ้โห นะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ ตัวของคุณเนี่ย เอ่อ มีพลังงานของความเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา มีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็รัก มีชื่อเสียงผ่านโซเชียลออนไลน์นะคะ คนรักเก่ามาเห็นเนี่ย เออ นะคะ ก็ต้องรักแน่เลย อารมณ์นี้เลยนะคะ ถึงเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คนรักเก่าของคุณพูดถึงคุณ เหมือนจะคิดถึงคุณเลยนะคะ จึงทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้วนะ คุณสวยขนาดนี้ คุณเลิศขนาดนี้ คุณประสบความสำเร็จขนาดนี้ มีความสุขขนาดนี้นะคะ ถึงว่าสิ คนรักเก่าของคุณถึงได้พูดถึงคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามเห็นนะคะ ในโซเชียลของคุณ และมือที่สามเห็นอะไรอีก The Lover เห็นคุณนะ มีแต่ผู้คนนะคะ ให้ความรักให้ความเมตตาเห็นแต่ผู้คนให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณ คุณมีแต่ความสุขนะ คุณเหมือนกับเป็นคนที่มีในเรื่องของการพัฒนานะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานกำลังที่จะไปได้ดี กำลังที่จะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากๆนะ คุณสามารถที่จะเหมือนกับลืมความทุกข์เรื่องราวในอดีตได้เลยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ บางคนท่านคือแบบเป็นคนที่ดูลึกลับน่าค้นหานะคะ ไม่เปิดเผยตัวจริง แต่มีในเรื่องของอาชีพการงานที่กำลังที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงมากๆ จึงทำให้มือที่สามนะคะ รู้สึกเครียดเลย เมื่อเปรียบเทียบโปรไฟล์คุณ ชีวิตของคุณกับเขาในขณะนี้ตอนนี้ สิบเหรียญกลับหัว ชีวิตครอบครัวความรักนะ ที่เขาอุตส่าห์สรรสร้างมากับคนรักเก่าของคุณ มันได้หมดสิ้นไปแล้วในเรื่องของความสุข อาจจะในในเรื่องของการที่แบบใช้เงินนะคะ ไปกับครอบครัวนะคะ หรือว่าเปย์คู่รักคนรักของคุณจนหมดเนื้อหมดตัว ตอนนี้มือที่สามน่าที่จะประสบพบเจอปัญหา เอ่อ ความทุกข์เกี่ยวกับการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว และมือที่สามเห็นอะไรในชีวิตของคุณอีกนะคะ เห็นคุณมีในเรื่องของการเอาชนะนะคะ มีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะ มีชื่อเสียงเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีไฟนะคะ ทำธุรกิจการงานเนี่ย โพสต์โซเชียลเนี่ย หรือว่าเป็นคนที่โชคดีนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงาน อาจจะเป็นคนที่แบบเรียกได้ว่าใครเห็นใครก็ชื่นชมในผลงาน ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ บางคนท่านคือแบบเหมือนทำอาชีพการงานนะที่มีชื่อเสียงมากๆ โพสต์โซเชียล หรือว่าทำงานเกี่ยวกับโซเชียล แล้วก็มีคนมาสนับสนุน มีคนมากดไลค์กดแชร์ มีคนมาชื่นชมนะ ชีวิตของคุณดูมีความสุข มีรายได้ นะคะ แล้วก็ทำให้มือที่สามส่องแล้วมีความรู้สึกอิจฉาคุณนะคะ รู้สึกหมั่นไส้ที่เห็นคุณไปได้ดีมีความสุขประสบความสำเร็จในอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำ บางคนท่านคือแบบว่าไม่จำเป็นที่ต้องเปิดเผยนะคะ เรื่องราวส่วนตัวเลย แต่โพสต์เกี่ยวกับการงาน โพสต์เกี่ยวกับการเงินนะ โพสต์เกี่ยวกับชีวิตที่แบบมันสำคัญอะนะคะ ก็เลยทำให้มือที่สามมาส่องแล้ว โอ้โห อิจฉามากๆ มีความที่อยากจะเรียกว่าหมั่นไส้หรือว่ากลั่นแกล้งให้คุณเหมือนกับ พัง นะคะ ก็มีความคิดที่อยากจะ เรียกว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ลอกเลียนแบบคุณด้วยก็ได้นะคะ มาดูซิว่าสิ่งที่มือที่สามคิดณตอนนี้เวลานี้เมื่อเห็นคุณ The Wheel of Fortune นะคะ เหมือนคิดไปถึงอดีตเลย ว่า นะคะ ตั้งแต่เขาได้ใช้ชีวิตคู่กับคนรักของคุณมาเนี่ย ทำไมชีวิตของเขาถึงวุ่นวาย นะ เจอแต่เรื่องวุ่นวาย เจอแต่ เอ่อ ปัญหาชีวิต ปัญหาการงานเหนื่อยลำบากนะคะ ในความคิดความรู้สึกเขาอยากจะเป็นนะ เศรษฐีนี อยากจะเป็นคนที่ร่ำรวย อยากจะเป็นคนที่แบบมีกินมีใช้ แต่เขากลับเจอปัญหาในเรื่องของการเงิน นะ ตั้งแต่มีครอบครัว ตั้งแต่อยู่กินกับคนรักของคุณมาเนี่ย เออ คนรักของคุณน่าที่จะมีพฤติกรรมที่ทำตัวเจ้าชู้ไม่น่ารักนะคะ ไม่ค่อยสนใจที่จะรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ทำให้เขาทุกอกทุกใจมาตลอดอะ เกี่ยวกับปัญหาการเงิน ไม่เคยคิดที่จะเปย์ ไม่เคยคิดที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเลย สร้างแต่ภาระหนี้สิน นะคะ หรือว่าพูดแต่เรื่องของการที่แบบเหมือนอยู่กับมือที่สามแล้วไม่มีความสุขอะนะคะ คือต่างคนก็ต่างโทษกันและกันนั่นแหละ ว่าเอออยู่กินด้วยกันมาเนี่ยชีวิตไม่เคยมีความสุขเลยเนาะ มีแต่ปัญหาการเงินตลอด มีแต่ค่าใช้จ่ายตลอดเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามนะคะ คิดเปรียบเทียบเมื่อเขาได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนรักของคุณนะคะ และมือที่สาม คิดอะไรอีกนะคะ สับสนค่ะ เพราะว่าลังเลกับพฤติกรรมปัจจุบันนี้ เพราะว่า เออคนรักของคุณ คนรักเก่าของคุณเนี่ย น่าที่จะมีการที่เหมือนกับ แสดงออก หรือว่าพูดถึงคุณ นะคะ เหมือนกับเอื้อนเอ่ยถึงคุณขึ้นมาประมาณที่ เออเห็นว่าชีวิตของคุณนะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย มีความสงสัยอยากรู้อยากเห็น อยากติดต่อ อยากพูดคุย เออ อยากจะไปเยี่ยม อยากจะไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เหมือนเอื้อนเอ่ย เรื่องราวของคุณขึ้นมา ให้มือที่สาม ได้รู้ แล้วมือที่สามก็เลยมีความเรียกว่าเหมือนกับ เอ๊ะ อยู่ในใจขึ้นมาว่า เออ อยู่ดีๆ คนรักเก่าของคุณเนี่ย พูดถึงคุณทำไมอ่ะ ในเมื่อจบกันไปตั้งนานแล้ว เออ ในเมื่อก็อยู่กับมือที่สามมาตั้งนานแล้ว แล้วทำไมยังพูดถึงคุณอีกนะคะ มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆนะคะ ก็เลยทำให้มือที่สามมีความสงสัยว่าหรือว่าจะติดต่อกันเหรอ หรือว่าจะกลับไปช่วยเหลือกันเหรอ หรือว่าเงินที่หามาได้เนี่ยเอาไปปรนเปรอคุณหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ มือที่สามสงสัยนะว่ารายได้ของคนรักเก่าของคุณเงินเนี่ยนะคะ ทำไมถึงหายไปไหนหมด มือที่สามไม่เคยได้จากเขาเลย ก็เลยมีความสงสัยนะคะ และเห็นไหมเจ็ดดาบก็เลยมาส่องคุณนี่ไง นะคะ ก็เห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยเรียกว่าอิสระเสรีมีความสุขนะคะ กินเที่ยวดื่มนะคะ เดินทางหรือว่าประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในขณะที่มือที่สามแล้วก็ชีวิตรัก คนรักเก่านะคะ ของคุณกับมือที่สามเนี่ยคือเหมือนกับว่ามีปัญหาเดิมๆซ้ำๆอยู่อะ ทำไมประสบพบเจอปัญหาชีวิตอยู่ ในช่วงเวลาที่มือที่สามส่องดูโซเชียลของคุณนะคะ เขาก็มีความรู้สึกเอ๊ะขึ้นในใจว่า เออ คุณก็ไม่เห็นพูดถึงความรักเลย คุณก็ไม่เห็นนะพูดถึงในความสัมพันธ์เก่าๆ หรือว่าทวงถามความสัมพันธ์เก่านะคะ เออ ประมาณที่เหมือนกับว่าไม่เคยพูดถึงคนรักเก่าของคุณเลยประมาณเนี้ย ทำให้มือที่สามมีความสงสัยว่าทำไมคนรักเก่าของคุณถึงได้พูดถึงคุณขึ้นมานะคะ มันต้องเหมือนกับว่ามือที่สามกลับไปพิจารณาตัวเองแล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ หรือว่าไม่ใช่คุณนะคะ มือที่สามสงสัย เออ ประมาณที่มือที่สามสงสัยว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย เหมือนกับพูดถึงคุณ หรือว่าพูดถึงในเรื่องของความรัก พูดถึงในเรื่องของความสุขนะคะ พูดถึงการที่เหมือนกับว่ามีความสุขในช่วงแรกๆที่คบกันคุยกันสานสัมพันธ์กันเงี้ย มันเหมือนกับว่าเหมือนมีการเกริ่น ว่า เออ ไปมีความสุขหรือว่าไปมีความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์อื่นแล้ว ไม่คิดถึงมือที่สามแล้ว อารมณ์นี้ มือที่สามสงสัยนะคะ คุณเป็นคนแรกที่มือที่สามสงสัยว่าคนรักเก่าของคุณจะกลับมาหาคุณแต่ มือที่สาม อ่า น่าที่จะมีการคิดทบทวนเห็นไหมนะ กับสถานการณ์เหตุการณ์ พฤติกรรมเรื่องราวในอดีตนะว่า ตั้งแต่มือที่สาม อยู่กับคนรักของคุณมาเนี่ย เหมือนเจอวิบากกรรมในเรื่องของการเงิน เจอวิบากกรรมในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็การงานนะคะ แล้วก็เจอมาตลอดเลย ไม่เคยจบไม่เคยสิ้นเลย แล้วนะคะ มือที่สามก็พยายามที่จะประคับประคอง ความสัมพันธ์นี้ไว้เพียงคนเดียวนะคะ เหมือนฉัน เหมือนกับฉันภูมิใจ กับการที่ได้เป็นภรรยาคนรัก ของคนรักเก่าของคุณคนเดียวอารมณ์นี้เลย แล้วคนรักเก่าของคุณเนี่ยไม่เคยที่จะเหมือนกับ เหมือนกับมีความสุขอะคือเหมือนกับว่า ยังใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีไม่ผูกมัดกับมือที่สามไม่เคยพูดถึงความรู้สึกใดๆกับมือที่สามเลยไม่เคยบอกรักเลยเหมือนอยู่ไปวันๆหนึ่งเหมือนอยู่แบบเหมือนกับ ชะเง้อชะแง้มองหาคนอื่นไปเรื่อยๆอ่ะประมาณเนี้ยเหมือนกับ ไม่มีจุดหมายปลายทางนะคนรักของคุณเนี่ยทำให้มือที่สามมีความสงสัยว่าไอ้ที่อยู่กับฉันทุกวันเนี้ย คนรักเก่าของคุณเนี่ยเคยรักฉันบ้างหรือเปล่าไม่เห็นเคยพูดไม่เห็นเคยพูดถึงอนาคตไม่เห็นเคยพูดกับการที่แบบเหมือนจะอยู่กับฉันไปตลอดชีวิตเลยเหมือนจะหนีฉันไปทุกวันอะอารมณ์นี้เลยนะคะคือเหมือนกับว่าตื่นเช้ามาอาบน้ำไปทำงานกลับมาตอนเย็นกินข้าวแล้วก็นอน นะคะไม่เคยหวานไม่เคยซึ้ง ไม่เคยใส่ใจไม่เคยสนใจว่ามือที่สามจะเป็นยังไงนะคะเออหรือว่าเหมือนกับรายได้ที่ได้มาเนี่ยก็ไม่เคยที่จะเอาให้มือที่สาม หรือว่านะคะไม่เคยถามไถ่นะปัญหาบางอย่างเลยอ่ะเหมือนกับไม่ใช่เป็นครอบครัวเลย มือที่สามก็เลยสงสัยว่าเออในความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณเนี่ย เคยมีเป้าหมายในชีวิตไหมเคยมีความคิดความรู้สึกที่อยากจะสรรสร้างนะทรัพย์สมบัติเงินทองหรือว่าอะไรเพื่อเพื่อครอบครัวไหมเพื่อลูกไหมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เลยทำให้มือที่สามมีความคิดที่ว่าหรือว่า คนรักเก่าของคุณนะคะ ไปมีความสัมพันธ์อื่น อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้แต่เป็นคนอื่นที่เหมือนกับ ไปหาเศษหาเลยอะ ไปหาความสุขไปเปย์ให้คนอื่นไม่ใช่คุณในเมื่อคุณเป็นคนร่ำรวยด้วยตัวเองอาชีพการงานด้วยตัวเองแต่เหมือนคนรักเก่าของคุณเนี่ย เหมือนไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นไว้เรี่ยไรปลายทาง แล้วก็นะคะไม่เหลือเงินไม่เหลือทองกลับมาหามือที่สามเลย เป็นมือที่สามที่คอยประคับประคองความสัมพันธ์หรือว่าดูแลคนในครอบครัวอยู่นี่คือสิ่งที่มือที่สามสงสัยอยู่ตอนนี้เวลานี้ถ้าไม่ใช่คุณแล้วเป็นใครล่ะ เออนะคะ แล้วก็มือที่สามยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยไป ขายไว้ที่ไหนอีกหรือเปล่านะไปมีความสัมพันธ์อื่นที่ไหนอีกหรือเปล่า ซึ่งนะตัวของคุณเนี่ยคือใช้ชีวิตแบบเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมีความสุข นะอยู่กับงานอยู่กับเงินอยู่กับชีวิตของตัวเองแล้วไม่เคยนะโพสต์เกี่ยวกับคนรักเก่าคุณเลยไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใคร นะที่เข้ามาในความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้มือที่สามยังมีความระแวงสงสัยคนรักเก่าของคุณต้องจับให้ได้ไล่ให้ทัน และก็พยายามที่จะเหมือนกับว่าคือต้องดึงคนรักเก่าของคุณออกมาจากความสัมพันธ์นั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่งั้นฉันก็เหมือนกับเอออนาคตของฉันคงต้องเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอารมณ์นี้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามสงสัยนะสงสัยว่าคุณแย่งชิงคนรักเก่าของคุณกลับมานะคะแต่ที่ไหนได้ไม่รู้ไปอยู่กับใครนะไม่รู้ไปสร้างความสัมพันธ์กับใครที่ไหนแล้ว นะมือที่สามสงสัยอยู่นะตอนนี้เวลานี้ก็เลยมาส่องคุณนี่แหละ นะคะ ก็ปล่อยให้เขา รับผลกรรมชะตากรรมชีวิตที่เขาเลือกกันและกันนะใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงกับความสัมพันธ์ที่คิดว่าใช่ต่อไป ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ